เลี้ยงลูกสาวกับลูกชายเนี่ยค่าใช้จ่ายมันต่างกันเลย เลี้ยงลูกสาวกับลูกชายเนี่ยค่าใช้จ่ายมันต่างกันเลย ลูกสาวเนี่ยค่าค่าใช้จ่ายเยอะมาก ส่วนเจ้าตาเนี่ยลูกชายเนี่ย ค่าใช้จ่ายไม่ค่อยเยอะเลย นิสัยดีประหยัดรู้จักใช้เงินต้านเนาะเวลาอยากได้อะไรก็จะซื้อเองส่วนกะทินี่ พ่อครีม พ่อยาสระผม พ่อผ้าอนามัย พ่ออยากได้เสื้อผ้า ยังพามากินข้าวเนี่ยกินข้าวเสร็จ เรียบร้อยก็ ซื้อไปฝากเจ้าต้านอะไรก็ได้ พอกินข้าวเสร็จกะทิบอกพ่ออยากกินน้ำน้ำมะพร้าวปั่น คือคือเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยแบบ ค่อนข้างจุกจิกมากเลย ก็ดีแล้วที่เขาขอพ่ออะไรเงี้ยแต่ก็พยายามสอนเขาว่าเอาเอาที่มันจำเป็นเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่า พอบางทีก็ปั๊มเงินไม่ทัน เขาใช้ใช้เงินค่อนข้างสูง ล่าสุดก็พ่อสั่งครีมนะครีมทาผิว ครีมบำรุงผิวครีม กันแดดพ่อพ่อก็เลยบอกว่า ลูก ไปเรียนหนังสือเนี่ยมันนั่งอยู่ในห้องเรียนมันต้องกันแดดกันด้วยเหรออะไรเงี้ย พ่อไม่เข้าใจ ใช่พ่อไม่เข้าใจไงว่าไปเรียนหนังสือในห้องแอร์เนี่ยต้องใช้ ครีมกันแดดด้วยเหรออะไรเงี้ย เนี่ยยังไปกินข้าวเนี่ย ก็ พ่ออยากกินน้ำปั่นขัดใจไม่ได้อีก เนี่ยมัน เช้าก็
เมื่อเช้าไม่
ห้าสิบบาท
เช้าหนูไม่ได้กิน
เช้าห้าสิบบาทเที่ยงอีก ห้าสิบบาท นี่อีกสามสิบบาทวันนี้กะทิคนเดียวร้อยสามสิบ พ่อยังไม่ได้เงินเข้าสักบาท ก็ถ้าเป็น เด็กนะนะเขาก็ต้องให้พ่อดูดก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เขาก็ ก็ดูดก่อนแล้วค่อยให้พ่อดูด
กระดก
มันไม่ขึ้นก็ไม่รู้ โอเคกลับบ้าน
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ